หนึ่งพฤศจิกาเขาจะขึ้นราคารถไฟฟ้าสีเขียวส่วนต่อขยายแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> เอาเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่า ยี่สิบ บาท ไม่ใช่เป็นไปได้แน่นอนเลย ยี่สิบ บาทตลอดสายต้องกลับมาเป็นแคมเปญใช่ไหม
แน่นอนครับ อันนี้อันนี้ค่อนข้างเชื่อมั่นได้ครับ
อืมอ่ะ
เอ่อยี่สิบบาทตลอดสายเนี่ยเราไปสุดทางแล้วนะครับ แต่ว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันเป็นผู้ไม่ดำเนินการนะครับ เพราะว่าตัวกฎหมายก็พร้อมแล้วนะครับเราเราเราเตรียมพร้อมถึงถึง
อ่ะถ้าทำให้เร็วกว่านั้นมันก็ได้ถูกไหมคุณจุลพันธ์
ใช่ครับ ยี่สิบ บาทตลอดสายนี่ผมมีความเชื่อมั่นครับว่าถ้าเป็นกลับมาเป็นรัฐบาลเนี่ยก็คงสามารถดำเนินการได้โดยเร็ว เพราะว่ากฎหมายเสร็จแล้วนะครับ
อืม
การเตรียมการทั้งหมดในเรื่องของ โครงสร้างของมันก็มีความพร้อมนะครับ ไม่น่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร
อืม อ่ะคือหมายถึงถ้ารัฐบาลเพื่อไทยทำให้มันเร็วกว่าที่จะปิดรัฐบาลเนี่ยมันก็เกิดแล้ว
ครับ
และถ้าเกิดปุ๊บก็คิดว่ายากที่ใครจะไปเลิกถูกไหม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เราใช้เวลาทำกฎหมายเป็นปีนะครับ ปกติ
ครับ
กฎหมายทุกทุกตัวเนี่ยใช้เวลาเป็นปีครับโดยเฉพาะกฎหมายที่มีความซับซ้อนเนี่ยนะครับ
ครับ อืมอืม
เป็นไงมั่งคะ ผ่าทางตันอยากได้รัฐบาลใหม่ เป็นตอนนี้เป็นไงคะ อยากลดค่าครองชีพ ตอนนี้กลายเป็นอะไร เพิ่มค่าครองชีพค่ะ รัฐบาลเพื่อไทยไม่เอาค่ะ อยากได้รัฐบาลใหม่ จะสงสารใครดีเนาะ